วันจันทร์ได้ไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบเนี่ยถ้าพูดถึงทางการงานนะครับปกติ6ดาบแปลว่าน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สพลังงานและไฟฟ้าและไอทีก็หมายถึงอะไรหมายถึงถ้าคนที่อยู่ในอาชีพนะฮะหรือทำงานในองค์กรที่เกี่ยวกับบริษัทพลังงานไฟฟ้า IT Communication อะไรต่างๆอันนี้จะดีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของอาชีพที่อยู่ในองค์กรที่ถูกโฉลกนะครับอันที่2ถ้าเป็นลักษณะของการงานที่ทำธุรกิจให้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือของกินหรือทำธุรกิจในออนไลน์หรือเว็บไซต์จะดีนะครับส่วนตำแหน่งที่3ในเรื่องของการงานคือน้ำเชี่ยวยาวลงไปขวางก็แปลว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานานะครับให้อดทนอดกั้นเพื่อรอจังหวะเวลาในการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานให้อดทนอดกั้นและรอจังหวะเวลาการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของการเงินปกติไพ่ใบนี้แปลว่าถ้าเป็นคนโชคดีจะเป็นคนโชคดีเรื่องของการได้รับมรดกการขายอสังหาริมทรัพย์การเป็นนายหน้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์จะดีนะครับเพราะฉะนั้นในไพ่ใบนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นนักลงทุนนะครับหรือว่ามีความโชคดีในเรื่องของมรดกก็จะปังนะครับแล้วก็เคลียร์ปัญหาหนี้สินทั้งหมดจบเพราะฉะนั้นในเรื่องของสถานะทางการเงิน เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เคลียร์ปัญหาหนี้สินแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็จะหมดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับเขาบอกว่า เป็นความรักที่จุดติดไฟเร็วนะครับเมื่อจุดติดไฟเร็วนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความวุ่นวายความใจร้อนเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติและรอบคอบในการพิจารณาคู่ครองคู่รักและคนรักความรักอย่าเร่งรีบและรีบร้อนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากเบอร์มือถือจะมาจากทะเบียนรถและจะมาจากความฝันนะครับนี่คือสำหรับคนวันจันทร์ครับ